จัดชุดเพลาท้ายกับแหนบนะคะ จะส่งลูกค้าจังหวัดตรังนะคะ ตัวนี้เป็นเพลาท้าย DAIHATSU S สองร้อยนะคะ ความกว้างของเพลารุ่นนี้วัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้ไปจนถึงหนึ่งด้านค่ะ จะกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ ตัวแป้นฝั่งเพลานะคะ เราขันน็อตยึดติดไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะจำนวนของลูกเฟืองทางร้านจะไม่ได้ถอดรับให้นะคะ ก่อนจะส่งทางร้านจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกจนหมดก่อนนะคะ ลูกค้าอย่าลืมเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณหนึ่งลิตรก่อนใช้งานนะคะเพลาท้ายของเรานะคะ จะมีแป๊บเบรกแบบนี้ติดไปให้ทุกเส้นนะคะ ลูกค้าสามารถไปเดินเบรกระบบน้ำมันใช้งานได้เลยนะคะ เราหมุนให้ดูการทำงานเบื้องต้นของลูกเฟืองนะคะ ลูกเฟืองสามารถทำงานได้ปกตินะคะ ด้านในของดุมเบรกทั้งสองด้านนะคะ จะมีผ้าเบรกและแม่ปั๊มเบรกตามสภาพเก่าญี่ปุ่นติดไปให้นะคะ ลูกค้าสามารถไปเดินเบรกใช้งานได้เลยนะคะ ระยะห่างรูน็อตของเพลารุ่นนี้นะคะ วัดกึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตจะเป็นแบบสี่รูหนึ่งร้อยนะคะ สามารถใช้กับล้อขอบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแหนบเก่าญี่ปุ่นนะคะ แบบสี่ชั้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะคะ ลูกค้าจัดไปนะคะ ตัวนี้ระยะห่างของหูแหนบนะคะ วัดกึ่งกลางหูแหนบถึงกึ่งกลางหูแหนบนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะสำหรับแหนบคู่นี้นะคะ หูแหนบเป็นรูใหญ่แบบนี้นะคะ ทางร้านจัดตัวแหนบตัวลูกยางหูแหนบใหญ่แบบนี้ไปให้นะคะ ใส่ด้านนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นลูกยางหูแหนบไซส์เล็กนะคะ จะใส่หูด้านบนของตรงเตงนะคะ ลูกค้าจัดครบชุดแบบนี้นะคะ จะส่งลูกค้าจังหวัดตรังนะคะ งบไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ สามารถจะส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักแชทได้เลยนะคะ